ยานีทพูตานิสมาคตานิภุมมานิวาญานิวะอันตเรทเขสสะเพวภูนตาสุมณะภวันตุอโธติสักกาจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสามีทสักเพเมตังกโร ธรรมานุสิยาปัญญาติวาจารตตัวจารันติเยพะลิงตัดสมาหิเนรักขตะอัปปมาตย่างกินชีวิตต่งอิทธวางหูรังวาสังเเคสุวายังรัตนางปณิตังนโนสัมังอาทิตตธาคเตนะอิธรรมปิผ ोथे रत्ना प्रणीतां एते न सा्येनवाधितां पनीतां यथा जखा साकुनी समाहितो न ते न, न थां मे रतनां ते न समाधिं मे นาสวัติโหตุยามโพธเสโทปริวันนเยโสเจงสัมมาทิมานาตริกันยมาหุสมาทินาเตนะสมโณนเวจติอิธรรมปิธรรมเมรตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุเยปุกขลาอัตตสตัง

นันิกามิโนวะโคตมะสาสนามหิเตปะติปัตตังมะตังวิขัยหะรัตฐามุทธานิพุติถึงผลชะมานาติธานติสังเคระตานังปณิตังเฮเตนะสันเทนะสุวัติหัวตุยธินทคีโรปะทเวงสิทวสิยาจะ ภิวาเตปิอาสัมปะการประโยชนตถุปะมังสาภุริสังวทานิโยอริยศจสานิอเวจปาสติธรรมปิสังเครตนะปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยศาสานิวิภาวยานติคัมปิระปัญ นะสุเทสิตานิกินจาปิเตหุนติปุสสปมัตตานะเตภวังอธมมาทิยันติอิทังปิสังเทรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัทติโหตุสหวัสสัทธาสนะสัมปทายตยสุธัมมจหิตาภวังติสา กายทิฏฐิวิจิกิจิตันจะศิราพตังวาพิยทัสติกินจิตจตุหไปเยหิจววปมุตโตจจาปิทานานิอภพโหกาตุงิธรรมปิสังเคระตนางปนีตังเอตเตมสัจเจนะสุวรรณทิหุตุกินจาปิโสกรรม ังกโรติปาปะกังกายเยนวาจายุทเจตสาวาอภัพโพโสตัสสปฏิจัทายะอภัพพาทิตปทัสสวุตตาอิธรรมิสงเครตนังปณีตางเอเตนสัจเจนสุวติโหตุวันนปคุมเพยทาภูสิตา เคหิมหานมาเสพธรรมัสมิงคิมเหตตาทูปะมังธรรมววรังอเทสยเนปภนักธรรมมิงปะรมังหิตายะอิธามปิดฟุตเทรัตนังปณิตังเมตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวะโรวะรัญโยวะระโทวะราหะโรนอนุต์ โรธรรมวรางอเทศยิทิธามปิพุทธเทรตนางมณีตังเอเตนสัจเจนสุวัรติิหุตุขีนางปูรานางนวังนาติสัมภวังเมรตจิตตายติเกพาวสงเตคีนภีชาวิรุณหิฉันทานิพันติธิรยท อายมปทิปุอิธรรมปิสังเครตัณห์ปณิธานเตนนสจเจนสุวัตทิโหตุญาณีท่าภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสภูริตังพุทธังนมัสสามสุวัตทิโหตุ ญาณีทพูตานิสมากตานิภูมมานิวายานิว a h k a ตฤกเถตถานตังเทวมโนสะพุชิตังธรรมงนมัสสามัสุวัติโหตุญาณีทพูตานิสมมาคตานิภูมมานิวายานิว a h k a ตฤกเถตถานตังเท วะมนุสสะปูจิตังสังฆังนมัสสะมะสุวัตติโอวันต